ติดตามนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมประโยชน์ให้ประชาชน เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกัน ในรายการ ร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
และที่คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังไปนั้นคือเสียงของทางท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่พูดถึงเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับในเรื่องของอ่าช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นห่วงที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็ในแต่ละปีนั้นจะมีผู้สูญเสียและเสียชีวิตไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยรายเลยนะครับและก็ในช่วงนี้ครับในพื้นที่ของจังหวัดสตูลก็ถือว่ามีการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสตูลกันเป็นจำนวนมากทั้งที่เกาะลีเป๊ะก็ดีหรือว่าพื้นที่อื่นๆนะครับซึ่งเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนั้นทางจังหวัดสตูลของเรามีการตั้งจุดตรวจ สิบสี่ จุดตรวจด้วยกันโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้มีการออกเยี่ยมจุดตรวจและก็ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนายเอกรัฐหลีเสนพร้อมด้วยนาวาตรีหญิงโนสมาลีเสนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลนายจรัสบำรุงเสนาประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลและก็ผู้แทนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูลนะครับร่วมออกจุดตรวจอำนวยความสะดวก ในการใช้รถใช้ถนนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดสตูลในพื้นที่ของอำเภอละงูซึ่งเป็นจุดแรกนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการได้ลงพื้นที่ไปติดตามนะครับที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลละงูก่อนจะเดินทางไปต่อไปเยี่ยมจุดที่สองต่อนะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอท่าแพและก็จุดตรวจอำเภอควนกาหลงที่บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนุ้ยและจุดตรวจที่อำเภอควนโดนก็คือที่หน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ณจุดตรวจนะครับในการอำนวยความสะดวกในการใช้รถใช้ถนนในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลและคณะได้ร่วมมอบอาหารว่างนะครับกาแฟสำเร็จรูปน้ำดื่มสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ตลอดช่วงเทศกาลนี้ด้วยนะครับโดยขณะเยี่ยมจุดตรวจแต่ละแห่งนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้กล่าวขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่มาให้การดูแลให้บริการพี่น้องประชาชนในทุกจุดตรวจนะครับพร้อมกับฝากความห่วงใยให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยผู้ขับขี่รถยนต์การคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยในการสัญจรนะครับและก็ได้มีการกำชับให้กับผู้ขับขี่สวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางและก็ระหว่างเรียกตรวจนั้น ก็ แนะนำให้ผู้ขับขี่นั้นได้มีการเชิญชวนประชาสัมพันธ์เรื่องของการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ด้วยนะครับ
ติดตามรับฟังรายการร่วมสร้างประเทศไทยทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์